สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน Official ค่ะ นี่เรามาส่งน้องฮักแพงค่ะขึ้นลิฟต์เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้อง อุ้ยสู้เขา
นางพญามากแม่
ขึ้นลิฟต์วันแรกเหรอ
ขึ้นไปติวเข้มเสียงมนเสียงเสียงคำว่าเสียงมันก็วนเสียง
อุ้ย ถ้าพี่เลี้ยงมึงจะเคินคู่กันติมื่อนี่
ยังมานั่ง
มาม่าบ่
มันก็มีบ้างไปเพราะว่าชุดใหม่ชุดที่ไม่เคยใส่เพราะน้องไม่เคยใส่เลยนะก็ต้องเข้าใจ ไม่เคยใส่ไม่ใช่เหมือนฝรั่งน้อยแล้วนะเพราะนางไม่ได้เรียนนางแบบไง
เอา มา
ไม่ไม่ไม่เบาเอง อ่ะอ่ะขอกำลังใจจากครูฝ้ายหน่อย ครูฝ้ายมาส่ง
กำลังสิไปแต่งตัวเพราะก็รู้ว่าคือลิฟต์มือแรกนั่งได้
เอาหลอดสิให้ มือแรกได้ฝ่าย
อย่าลืม
นางลงลูกนางลง
เตะเตะ
วันแรกทุกอย่างค่ะขึ้นลิฟต์ก็วันแรกโอ้ยเอมี่ วันแรกทุกสิ่งอย่างนั่งลงมา
ไป ไป
ไป
ถ้ากังวลมัดมันขึ้นไปแทนไปเอานี่ลงมา
เออว่า ไปขึ้นไปหน่อยมันถ่ายรูปไม่ได้ขึ้นไปหน่อยแล้วแม่จะถ่ายรูปให้ อ่า
เดินเดินพ่อกันนะครับขอบคุณทุกแรงใจ
บอค่ะบอแรงตำหนักหาตัวห้องให้อยู่
ฟังจากต้นฉบับกันแล้ว
อ่าผู้ฝ่ายก็เป็นห่วงลูกศิษย์นะคะ เป็นห่วงแห้งค่ะ
หัวกระลงหัวกระไดลงร่องเพื่อนท่านเอ็ดยังอยู่
วันนี้สคริปต์สดๆ โอเคครับฝ่ายแม่จะขึ้นไปแล้ว
ขึ้นลิฟต์มือแรก
วิวกำลังจับเนื้อกำลังจะร้องแล้วก็คิดอยู่แบบ
ทำสมาธิทำสมาธิ
ทำสมาธิลูกทำสมาธิ
เอาเอาลงเล่น ผู้แทน
สวยมาก เช็คไหมด้วยลูกไหมดังบ่ชื่อเช็คชื่อ
มองบนไว้เอาอย่างที่เหลือ
แม่แม่ ได้ไหม แม่มาส่งนาง
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเป้าเป็นอายหลังจากผลงานเพลงนี้แล้ว ออกมากับแม่ทักทายที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว
เวลานั่งดึงหางมาปิดเดี๋ยวเด้อลูก น้องหางแพง เวลานั่งดึงหางมาปิดนะลูกดึงนั่งหันข้างดึงหางมาปิดนะคะ ตอนตอนรีบเริ่มขึ้นคันยันสั้นจับอันนี้ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้จับจับอันนั้น เออจับอันนั้นนะค่อยๆยับขึ้นไปกับลิฟต์
ไม่สูงไม่สูง
เอาเสมอพื้นเลยก็ได้
เสมออาจจะเสมอพื้นก่อนวันแรก
เออ
เสมอพื้น
ใช่
เสมอพื้นเลย
เอาเสมอพื้นเลยวันแรก
เสมอพื้นแล้วหนูก็หนูสมาธิปุ๊บ
วันแรก วันต่อไปแล้วเราค่อย
แล้วหนูก็ยิ้มหายใจลึกๆหนูก็
เออ ขยับตอดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย
เออจะลงฝั่งไหนก็ช่าง แล้วกระดาษด้านไหนจะลงฝั่งนั้น
ทำสมาธิดีๆลูก
ที่หลายใจกันแล้วกันครับ
ว่าไงลูก
เดี๋ยวฟังฟังก่อน
สิเอามอง
พอ พอเกิดเสร็จใช่ไหมก็จะขึ้นไปเสมอ ก็เสมอสุดหนูร้องก่อนแต่เพิ่งรีบเดินพอพอรีบหยุดปุ๊บหนูก็ร้องก่อนสักวักหนึ่ง เป็นห้องหนึ่งอ่ะ
ช่วงโซโล่ดนตรีต้องค่อยย่างก็ได้ โซโล่ดนตรี โซโล่ดนตรีค่อยย่าง
เออหนึ่งเสียงปั๊บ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  สักหน่อยแล้วค่อยเดินให้มันมีวักออกมาแล้วค่อยเดินไม่ใช่เพิ่งก็เป็นรีบเดินเลย
ล่ำล่ำท่อนแรกแล้วมันสิมีโซโล่ดนตรีแม่นบ่ ลองท่อนแรกล่ำล่ำปึ๊บมันสิมีดนตรีก่อนตอนนั้นแหละอีหลาค่อยย่างไป มันสิได้มีสมาธิใจจังบ่สั่น เพราะมันมีทั้งหางด้วยความกังวลเนาะ
แม่ฟ้าตอนนี้ไหมค่ะ
ที่เราอยากได้ท่อนไหนท่อนไหนบ่มั่นใจ
เสียง
มนมนได้แล้วเนาะมนได้แล้วแม่ฟังหลายมือแล้วอีหลาว่าได้แล้ว มน เสียงมนให้จำจำก่อนก็ได้จัง
ที่นี่บอกค่ะ
มน
แม่นี่บอกค่ะ
มน มน เสียง เอาคำว่ามนให้เสียงนิ่งเลยก็ได้ดนตรีเขาเล่นสดอยู่แล้วบ่ต้องเฝ้า มนต์สะกด เสียง ทางออกไปเลย
ถ้าทางหนูอยากมันไหลค่ะ
บ่ทางทางให้มันนิ่งบ่ต้องฮอนบ่ต้องเฝ้าฮอน มน เสียงก็ได้เพราะว่าเราเล่นสดไม่ได้มีดนตรีไม่ได้มาเร่งเรา เขาลองไปเลย มนอยู่นิ่งๆแน่นๆเลย มน สีหายใจกว้านกันยังได้ มน เสียงสอ อ่อนหายใจกว้านจังอ่อนก็ได้ อ่อนอีสีเสียงเศร้า ไม่มีใครเร่งเราร้องช้าแค่ไหนลากแค่ไหนเล่นแค่ไหนแต่เอาความพอดีให้ความกระชับอยู่ในตัวเฮาอ่ะบ่ต้องเฝ้าหายใจบ่ต้องล่นร้องไปเลย ถ้าแม่สิว่าให้ฟังเบิ่งเด้อวิธีหายใจ มนหายใจเขาเลิกๆให้เต็มปอดก่อนจังมุน มน เสียงต่อ หายใจ อ่อนอีสีเสียงเศร้า ก็ได้ไม่มีใครเร่งเรา หายใจก่อนอ่อนอีสีเสียงเศร้าเออจะมาเก็บพี่ มองต้นขึ้นให้แน่นอัดให้แน่น ตอนเริ่มขึ้นนะอัดให้แน่น เอาให้เต็มปอดเอาให้แน่น เพราะว่าตอนเล่นเขาจังเขาจังไปใส่แห้งกับตอนเดินก่อน ช่วงเกินเกินให้ขาดเกินให้มันแน่นให้มันขังลูก เราร้องใส่ดนตรีสดเราไม่ได้ร้องคาราโอเกะ เขาร้องใส่ดนตรีสดร้องให้มันขังร้องให้มันแน่น คันนี้แหละกังว่าไหลมันไหลเห็นปะมันไหล มน เสียงให้คนได้ว่าวู้มองเขาม่อนไปแต่พี่
ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ
แล้ว
มันสิเบิด
อีกเพลงหนึ่งค่อยเป็นน้องใช่ไหม
ได้ค่ะ
นี
เออได้อยู่เอาอีหลาลองมาเบิ้ง
่ ขอเสียง เอฟ ซี แมนมานิวันนะ
มาเด็กอ่อนดิเดี๋ยวละมันอาจจะขี้นี่ล่ะ
พี่แม่นว่าก่อนสิพ่อกันยุคครึ่งรายการ นะครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญ
บ่ต้องฟ้าวฟ้อนก็ได้ยืนนิ่งๆคึมๆเลยก็ได้มันเป็นตอน
นุ่มโจกับเชิญลงไปทำบุญนะพี่น้ำน้องเนี่ย
เสียหนูว่าไปค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์เขาวัดบ้านเฮาครับ
เรียนจะมีนิดหน่อยนะสูงบ่ใช่ส่วนสูงฟ้อนบ่ออก
เอาเรียนเชิญนะครับศิลปินมาบนเวทีแล้ว
เออเอา เออฟ้อนก็ได้ฟ้อนก็ได้เอาที่เขาถนัดไป
นะครับศิลปินนักร้องพระเอกนะครับออกมาพอพี่พ่อน้อง
ลองว่าเบิ่งแบบแม่บ่ว่าเนาะเอาว่าแบบมั่นใจ
เจ้าของรถยนต์โตโยต้านะครับหมายเลขทะเบียนวแหวนหอหีบเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งกทมนะครับและ หมายเลขทะเบียนสี่กไก่จอจานงองู
เออ
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับสี่กไก่งองูเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งกทมนะครับไปหารถของท่านด้วยเออเอาเมื่อกี้นี่บอกพี่แม่นแล้วว่า
เออ หายใจ
ไปเปลี่ยนชุด เมื่อกี้นี่อ่ะมาใหม่พี่แม่นมาใหม่มาใหม่เออขอโทษขออภัยหลายนะครับช่วงไปหาพี่หาน้อง ให้ลูกๆลงไปหาพี่หาน้องคุณ
ยังซาซาพวกนี้
เจ้าไปน้ำเบิดวะ
ไปไปไป
อ่า
เดินเดินพอกันมื่อนี้ซอดแจ้งอยู่แล้วมื่อนี้
เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับมอบเข้าวัดบ้านเฮาไม่ใช่การเรี่ยไร ถือว่าเป็นการรวมต่อยอดต่อกองบุญน้ำกันเนาะนะครับพี่แมนพร้อมไหมนะครับขอโทษขออภัยหลายๆอ่ะก่อนที่จะให้เรามาร้องเพลงการกุศล
เอ อว่านิดๆว่าขาดแบบนี้เลยไม่ต้องรีบเพราะว่าเราร้องใส่ดนตรี
เดี๋ยวพระเอกลงย่างไปเรื่อยๆนะครับ
เอามอบหน้าที่ให้กับผลงานเพลงเป็นเพลงการกุศลกันแล้วกันบอล
สด เราร้องใส่ดนตรีสด เรา
กับอีกหนึ่งมาแรงนะครับศิลปินฝ้ายลำเพลินโอที่เรคคอร์ด
เราไม่มีอะไรมาเร่งเรา ที่ละเลนแบบที่เรามั่นใจ เริ่ม คันเสียงสิคันเสียงสิสั้น
เอาอย่างซ่าๆพระเอกเข้าเลี้ยงแถวหน้ากระดานไป
หายใจเขากลืนน้ำลาย
เอาพี่แม่มาแล้วฮะพี่แม่มาแล้วเดี๋ยว
จังไปต่อ แต่ว่าต้องให้พอดีเด้อย่าให้มันขาดช่วงไกล
เดี๋ยวตั้งไว้เปลี่ยน
ก็จังเมื่อกี้แกว่งนิดนึงเพราะว่าอีหลาเริ่มแผ่วมันบ่
เออเดี๋ยวงานการกุศลก่อน
นั่นแหละอย่าปล่อยให้ตัวเองแผ่ว
เอาพี่แม่อะไรจะเห็น
คันเริ่มเมื่อยทางเสียงออกไป
แม่อาจารย์จะไม่เรียนเฝ้าแท้ที่ไปยังล่ะ
ทางออกไปน้อยนึงอย่าไปทางให้มันเกินเลเวลเจ้าของทางให้มันพอดี
ผมทำบุญโอ้ยเนาะโอ้ยพ่อวอพ่อวอไปยังเลย
พยายามเฝ้าไปทำบุญ
ได้หนูทำได้ลูกจิบน้ำจิบน้ำจิบน้ำหนูทำได้
เอาพี่แม่เชิญเลย นะครับบาทบาทได้แล้วอยู่ใส่ระบาด
ไม่แม่จะเป่ากระหม่อมให้จักดอกหนึ่งเจอเลย
มามาพี่แมนมาเอ อ สวัสดีครับ เอาพี่แมนมาแล้วนะครับก่อนสิพ่อพี่พี่น้อง
ค่ะด้วยกันเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไปสิพาพี่แมนรวมไปทำบุญน้ำ
ไป
เอาสิบห้าเที่ยล่ะ
กันครับ
ต้นได้ยังไงไป
แมน
เอาบอลตัวลงเต็มไปทั่วเลยเอาบาทมาเข้าไปเลยนะ
สภาพ สภาพครูแต่ละคน
ป้าพี่แม่เราลงไปหาพี่หาน้อง พี่แม่มาเป็นเวทีแรกเลยนี่บ่เคยลงห่างแบบนี้จะเทียวกันว่าเพื่อเพื่อวัดบ้านเฮา
ไปแม่จะไปแต่งหน้า บ่ได้เวียกดอก
การกุศล
บ่ได้เวียก
สิน้ำลูกอยู่
บ้านเฮา
อาตาลูก
นี่ล่ะบ่ได้เฮ็ดหยังดอกข่อย
เยอะอยู่นี่ล่ะ
ป้าพี่แม่เฮาลงไปหาพี่หาน้อง
ไป แม่อีกเพียงหนึ่งทำสมาธิจิบน้ำทำสมาธิเจะพร้าขอมไปเอาพอๆกันไม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ไปทำบุญเลยพี่น้องเด้อ
subscribe พี่น้องพอๆกันไหมค่ะหากันเพื่อกันจะกดขามโฆษณาเด้อโอ๊ยสั่นน้ำลูกมือกับสั่น
ทำบุญน้ำกันครับ
ผู้ฝ่ายมือสั่นเองตอนนี้ไปแต่งหน้าก่อนพี่น้องมื้อนี้เป็นตาย่านคัก
เอาอย่างเพียงใจ
เบิ่งเอาแต่ความงามเด้อ พอๆกันไหมค่ะสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้ลูกๆเฮาค่ะพี่น้อง
เงินทุกบาทเขาวัดบ้านเฮาครับ